ว่าจะทิ้งไหลตายอยู่ เลยดูทันมันแหม แค่เป็นอีหยัง พ่อกับแม่มาแล้วแม่สวยจังเลย
พ่อมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ
ผู้คนดูยังเยอะอยู่เลย สามหมื่นสอง
ดื้อแฮง <laughs> แกล้งพี่
เสียงยังก็เสียงไป
พ่อพ่ออยู่ข้างบนนู้น พ่ออยู่ข้างบน ว่าว่าได้แต่เบิ่ง
มันแหงอีหลีนะนั่นนั่นนี่ มันแหงก็ยังพายุอย่างนี้
หมา เต้าชวนพ่อกับแม่ลงมาเล่นน้ำ เดี๋ยวเพิ่นกระยางลงมาครับ พ่อพ่อลงมาบ่
ว่าจะทิ้งไหลตายอยู่ เลยดูทันมันแหม แค่เป็นอีหยัง พ่อกับแม่มาแล้วแม่สวยจังเลย
พ่อมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ
แล้ว พ่อแม่มาแล้ว เล่นไปเดี๋ยวแล้วยองเล่นกระโดดข้ามเลยกันนะมา มา
ต้าวหยองถึงดาวสามหมื่นยังถึงแล้วครับผม
ยองหันกล้องมาทั้งพี่นี่แม่ แต่ไม่ทั้งพี่เขาก็ไปเล่นไปทั้งพี่
มันเดือดปะ
พ่อแม่กำลังมาแล้วครับ
ทั้งหอน
เราก็วิ่งลงทะเลกัน
เอ้า มันคือ
เออ
มันคือมีน้ำวะ
ถ่ายรูปไม่ดีเหรอ ฮะเราทำท่าวิ่งลงไปแล้วเราก็ถ่ายรูป
จับมือแล้วก็วิ่งลงไปเนี่ย
ถ่ายรูปไปเลยเออ
มาเล่นที่เขื่อนลำปาว
ไป
ไม่แน่
ไป
ว้าวใส่แล้วยังไง
ไป ยองมา ยอง ถ่ายกันเลยนะ สโลสโลถ่ายกันนะถ่ายถ่ายโผล่นะ
ได้แล้ว
อีกโดนไหมอีกวะ
ไอ้พวกกำลังเดินลงมานะครับแบบโซโล่นะครับ
วันนี้ไม่มีแสดง แคปทันนะ
โซโล่เอาเองนะครับ หมอตั้งเทีย
มามานี่
มากันค่ะ
มา
ไม่ครบทีม
นี่
ให้สวยไหม
อ๋อ
นี่มา ยองมา
ถ่ายรูปคู่กับพ่อกับแม่หน่อย
ยอง
แม่ขาวมาก
ยังหาแหวนติลูก อ่ายัง
เอาเอาชีวิตรอดครับย่างขอปลา
ฮะ เอายังก่อน
ย่างขอปลาเอาชีวิตรอดครับ
ขุดขุด แมนบอ ได้ได้ความรู้มาได้ใส่ <laughs> น้องว่าจะไม่เล่นน้ำทุกคนก็เลยให้น้องได้เปียกน้ำ อ่าได้เปียกแล้วก็เปียกเลยลูกอ่าแป๊บหนึ่งอ่าได้เปียกแล้วเปียกเลยให้เวลาไม่นาน เดี๋ยวมันดำ <laughs> แม่ขึ้นก่อนก็ได้นะ แม่เออแม่ขึ้นก่อนก็ได้ เอ้ยไว้ไว้ อ่า กลัวของมีค่าหล่นหาย เลยมาฝากพ่อไว้จากวงบ่หล่ะเฮ็ดหาลูกของลูกเสียอีกวง พี่น้องเป็นพยานเนี่ยจากวงนี่ หนึ่งสี่วง สี่วงเด้อ <laughs> ปล่อยเสียของลูก <laughs> หอย หอยสดๆครับหอยสดๆครับหอยสดๆครับมาแล้วครับได้แล้วสองลูก บ่ได้เป็นโลอยู่ติลูก นี่อีกบ่ นี่นี่ลูกน้อยนึงนี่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  ไม่เขาสิบ่ได้เป็นเขาสิบ่ได้เป็นโลอยู่ติ เหยียบเหยียบ
ตาพ่อก็ยังนกหัวนะคือขาย
บ่ บ่แม่นขามันเหยียบเถือกแม่ เหยียบเป็นคือจังเขาเหยียบหินเนี่ยมันสิ มันสิอยู่ใต้ดิน ใต้น้ำ ฮะ ปล่อยรถลูกเขาบ่ได้เอาไปกินดอก ครับพยานดำยุคครับแต่ว่า เห็นลูกเอามีความสุขในการอยู่น้ำกันอยากเล่นน้ำกันพ่อก็ ก็สิได้ย่อมดำที่ใดบุ ผมก็บ่ได้เอามาบาด ครับจริงๆแล้วอยากเล่นหลายครับแต่ว่าพ่อห้ามไว้เล่นน้ำ พ่อย่านดำพ่อย่าน ถ่ายละครบ่งามถ่ายหนังบ่งาม ก็เลยเกรงใจพ่อเลยบ่กล้าเล่นแต่ว่าเห็นพี่น้องเขาให้เล่นแล้ว
มันตายเลยครับกระดองแตก
โอ้ยปูอันนี้ปูเขาเรียกปูอะไรปู
ปูเนื้อจะบัวปูไข่
บ่ปูล่มปูล่มเพื่อปูปูล่มเพื่อปูมา น่าจะเป็นปูมาน้อยบ่ เฮ้ยบ่แม่นเด้ปูมาน้อยบ่ขาจังซี่ ปูเนื้อปูทะเลเนี่ยลูก คือปูซุ่มเขาจะเอาไปเฮ็ดอันปูดองทะเล ครับ
ผู้คนดูยังเยอะอยู่เลย สามหมื่นสอง
ดื้อแฮง <laughs> แกล้งพี่ <laughs> พ่อพ่ออยู่ข้างบนนู้น
แต่ญาตินี่เด้อ
พ่ออยู่ข้างบน ว่าว่าได้แต่มึง <laughs>
แพงอีหลีนะนั่นยังนี้เนี่ย เนี่ยก็จะพายุอย่างหนู
หมา
เขาไป
เต้าชวนพ่อกับแม่ลงมาเล่นน้ำ เดี๋ยวเพิ่นกระยางลงมาครับ พ่อพ่อลงมาบ่
ว่าจะกินหอยตายอยู่เรียนว่าทันวันแหม แค่เป็นอีหยัง พ่อกับแม่มาแล้วแม่สวยจังเลย
พ่อมาแล้วครับ
ฟ้า
เดินมาแล้วครับ
แล้ว พ่อแม่มาแล้ว เล่นไปเดี๋ยวแล้วยองเล่นกระโดดข้ามนี่ก็ได้มา มา
ต้าวหยองถึงดาวสามหมื่นยังถึงแล้วครับผม
ยองหันกล้องมาทั้งพี่แม่ แต่ไม่ทั้งพี่เขาก็ไปเล่นไปทั้งพี่
มันเดือดปะ
พ่อแม่กำลังมาแล้วครับ
ทั้งหอม
เราก็วิ่งลงทะเลกันเลย
เอ้า มันคือ
เออ
มันคือมีน้ำปะ
ถ่ายรูปไม่ดีเหรอ นะเราทำท่าวิ่งลงไปแล้วเราก็ถ่ายรูป
จับมือแล้วก็วิ่งลงไปเนี่ย
ถ่ายรูปไปเลยเออ
มาเล่นที่เขื่อนลำปาว
ไป
ไอ้แม่ดู
ไป
ว้าวใส่แล้วยัง
ไป ยองมา ยอง ถ่ายกันเลยนะ สโลสโลถ่ายกันนะถ่ายถ่ายวิดีโอกันนะ
ได้แล้ว
อีกโดนไหมอีกวะ
ไอพ่อกำลังเดินลงมานะครับแบบโซโล่นะครับ
วันนี้ไม่มีแสดง
โซโล่เอาเองนะครับ
แคปทันนะ
หมอตั้งเทีย
มามานี่
มาเลยค่ะ
ไม่ครบทีม
นี่
ให้สวยไหม
อ๋อ
นี่มา ยองมา
ถ่ายรูปคู่กับพ่อกับแม่หน่อย
ยอง
แม่ขาวมาก
ยังหาแหวนติลูก อ่ายัง
เอาเอาชีวิตรอดครับย่างขอปลา
ฮะ เอายังก่อน
ย่างขอปลาเอาชีวิตรอดครับ เดี๋ยวมันเป็นกล้วยแล้วนะ
ขุดขุด แมนบอ ได้ได้ความรู้มาได้ใส่ <laughs>
อ๋อปลารอบมาใช่ไหมเนี้ย
น้องว่าจะไม่เล่น